สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้ Kine Master Kine Master จะประกอบด้วยปุ่มออก ย้อนกลับ ย้อนกลับไปก่อนหน้า จับภาพและบันทึก จับภาพและเพิ่มเป็นคลิป จับภาพและเพิ่มเป็นเลเยอร์ การตั้งค่าโปรเจกต์ ขยายแถบองค์ประกอบ ย้ายไปจุดก่อนหน้า ย้ายไปจุดเริ่มต้น ย้ายไปจุดสิ้นสุด Export และแชร์ Media Layer REC หรือบันทึกเสียง Audio กล้องหรือกล้องวิดีโอ ร้านค้า เล่นหรือหยุด หลังจากที่เราทำความเข้าใจเรื่องเครื่องมือต่างๆไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทดลองใช้ Media ก็คือการนำรูปภาพหรือวิดีโอมาใช้ ให้เราเลือกรูปภาพหรือวิดีโออะไรก็ได้มาหนึ่งอย่างนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเราเลย คราวนี้เราจะเลือกรูปภาพนะ ต่อมาเลือก layer ใน layer จะมี Media Effect สติกเกอร์ ตัวอักษร แล้วก็วาดเขียนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแทรกรูปภาพ หรือวิดีโอกันนะคะ เราจะแทรกอะไรลงไปก็ได้นะ ให้เลือกแบบที่เราชอบ เดี๋ยวคราวนี้เราจะเอาวิดีโอลงค่ะโอเค จัดตามที่เราชอบเลยนะคะ จะวางตำแหน่งไหนก็ได้ ต่อมาให้เลือกเอฟเฟกต์ค่ะ เลือกเอฟเฟกต์ที่เราคิดว่าเหมาะกับงานของเราที่สุดนะคะ แล้วก็เช็ค โอเค แล้วก็หลังจากเลือกเอฟเฟกต์เสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่สติกเกอร์ค่ะ เลือกสติกเกอร์มาอย่างหนึ่งที่เราชอบ เราอยากวางยังไง โอเคค่ะ ต่อจากสติกเกอร์นะคะ จะเป็นตัวอักษร ให้เราพิมพ์อะไรก็ได้ค่ะที่เราจะลงโอเค แล้วก็เลือกตำแหน่งที่จัดวาง โอเคนะต่อมาจะเป็นการวาดเขียน วาดอะไรลงไปก็ได้เลยค่ะตามใจ โอเค หลังจากนี้ก็ลองเล่นวิดีโอดูค่ะ โอเค ต่อมานะคะ Audio Audio คือการเพิ่มเสียงค่ะ นำเสียงเพลงที่เราชอบ เข้าไปในวิดีโอที่เราทำไว้ โอเค ถ้าเสียงดังไปเราสามารถปรับความดังของเสียงลงได้ตามใจชอบเลยค่ะ เอาดังแค่ไหนก็ได้ โอเค ต่อมาตรงกลาง จะเป็นการถ่ายรูปหรือคือการแคปหน้าจอหรือการอัดวิดีโอค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้การใช้เครื่องมือเบื้องต้นของแต่ละเครื่องมือกันมาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาสอนว่าแต่ละเครื่องมือสามารถปรับแต่งได้ อย่างเช่น รูปภาพ กดที่รูปภาพเราจะสามารถทำให้รูปเคลื่อนไหวได้ค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นการตัดหน้า ตัดหลัง ตัดระหว่างกลาง ได้หมดเลย อันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหว เราสามารถเลือกการเคลื่อนไหวได้ เลือกเวลาได้ด้วยว่าจะให้เร็วมาก ช้าหน่อย ให้เลือกเวลาตามที่เราชอบเลยค่ะ โอเค ต่อมานะ หลังจากที่เคลื่อนไหวรูปภาพกำลังเข้ามาเสร็จแล้วนะ ก็มีเคลื่อนไหวทั้งหมด ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดคือการเคลื่อนไหวที่จะทำระหว่างการเล่น โอเค และภาพเคลื่อนไหวขนาดออก คือการเคลื่อนไหวตอนที่รูปกำลังจะออกไปนะคะ ตอนนั้นเลื่อนลงใช่ไหม แล้วงั้นอันนี้เลื่อนขึ้น โอเค เราสามารถปรับแต่งขนาดของรูปได้ด้วยค่ะ โดยการ crop นี่ มาเลือกที่รูปทรง เราสามารถเลือกได้ว่ารูปของเราเนี่ยจะเป็นทรงขนาดไหน จะเป็นทรงอะไร เอาขอบมนดีกว่า โอเค หลังจากปรับแต่งขนาดได้ เราสามารถปรับความทึบแสง ความโปร่งใส ว่าเราจะให้มองเห็นหรือเปล่า อันนี้จะให้เอามองเห็นนะคะ แล้วก็ ฟิลเตอร์สี เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโทนอะไร โทนเย็น การอิ่มตัวขาวดำ การสดใส ความอบอุ่น เลือกได้หมดเลย อันนี้เราจะ ไม่เลือกอะไรเลยนะคะ โอเค ต่อมาไปที่วิดีโอค่ะ เราสามารถตัดวิดีโอได้เหมือนกับตัดรูปเลยค่ะ ว่าจะตัดข้างหน้า หรือจะตัดไปทางข้างหลัง หรือจะตัดตรงกลาง สามารถเพิ่มได้หมดเลย เราจะไม่ตัดอะไรนะ แล้วก็การเคลื่อนไหวตอนเข้า อันนี้จะเหมือนกับรูปภาพทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เราจะเอาเลื่อนลง เอาเลื่อนขึ้นสิ เมื่อกี้เอาเลื่อนลงไปแล้ว โอเค แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด เอากระพริบช้าเหมือนกันเลย ก็การเคลื่อนไหวตอนออก จะเอาเลื่อนขึ้นนะ โอเค แล้วก็ สามารถเร่งความเร็วของ วิดีโอได้เราจะเล่นให้มันช้าๆไปเลย หรือจะเอาปกติธรรมดาก็พอ แล้วก็ความทึบแสงเหมือนกับรูปเลย สามารถ ทำได้ค่ะ แล้วก็ฟิลเตอร์สี ไม่เลือกดีกว่าเนาะ แล้วก็สามารถปรับแต่งเสียงแล้วก็เปลี่ยนเสียงได้ด้วยค่ะ แยกเสียงออกจากวิดีโอได้ด้วย โอเค ต่อมาจะเป็นข้อความนะคะ เราสามารถ เปลี่ยนฟอนต์ เลือกฟอนต์ที่เราชอบ โอเคนะ เปลี่ยนสีได้เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เอาเป็นสีดำดีแหละ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวตอนเข้าเหมือนกับรูปภาพแล้วก็วิดีโอเหมือนกัน โอเค ความทึบแสง ได้เหมือนกันเลย มีขอบ มีเงา มีเรืองแสง อันนี้ทำเงาไว้นะคะ เราเลือกได้ว่าจะเอาเงาแบบเอาไว้ตรงไหน ไปใกล้หน่อย เอาใกล้ๆนิดนึง นี่เลื่อนข้างได้ เอาข้างบน ข้างล่าง ข้างๆ โอเค แล้วก็สามารถใส่สีพื้นหลังได้ค่ะ นี่เราจะไม่ใส่สีนะ โอเค หมดแล้ว แล้วก็จะมาลองรันดูกันนะคะ ถ้าหากว่าที่ทำแล้ว ที่ทำมาเนี่ยยังไม่พอใจก็สามารถกลับมาเปลี่ยนได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อกี้เร็วไปอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้ เสียงดังไปเสียงแผ่วไปก็สามารถปรับเสียงได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เปิดเล่นวนเอาไว้ โอเค ก็จบแค่นี้ละค่ะ